สวัสดีครับผม กะสิมาหาแมงจีซอนที่เก่านะครับผมตอนนี้ก็คือ อี พี ที่สองนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้เบิ่ง อี พี แรกนะครับ เข้าไปเบิ่งนะครับ รับประกันได้เลยครับว่าความมั่นความนี่นะครับ สุดๆเลยครับ เอาขึ้นนี่มีแต่ตัวใหญ่ครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ใน อี พี สองนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ครับ ผู้ใดบ่ได้เบิ่ง อี พี แรกนะครับ ขอให้เบิ่งได้เลยนะครับ เบิ่งที่ละครับ หมายนี้นะครับ มีตัวแงมงามครับผม อี พี ที่หนึ่งนะครับ ขอไปเบิ่งได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เป็นเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผม หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ หลายครับ หลายคักครับ นี่ตัวใหญ่ครับหมายนี่ สุดยอดเลยครับ ส่วนหมายเถอะครับขันผู้ใดบ่ได้เห็นนะครับให้ขอเบิ่งใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งผมได้ถ่ายไปนะครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับหมายนะครับ เดี๋ยวเอาไว้นะครับผมเดี๋ยว สุดท้ายเบิ่งไม้ตอนเอาขึ้นนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ เดี๋ยวเสียเอาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ หลายนะครับยังหลายอยู่ครับ นี่ครับ ยังหลายอยู่นะครับคุณ เอเล่เลยครับ ยังหลายบักคักเลยครับผม ตอนนี้ก็ล่มครับล่มล่มแห้งแล้วครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวไปเอาขึ้นครับผม ได้หลายแล้วครับ นี่ครับโอ้มีตัวใหญ่งามครับไม้นี่ สุดยอดเลยครับไม้นี้ครับ บอกแล้วครับไม้นี้บ่มีพลาดนะครับ คันไม้ลักษณะนี้ผมว่าบ่พลาดแน่นอนนะครับ แม่นอีหลีนะครับ ส่วนไม้เป็นแบบใดนะครับขอให้เบิ่งใน อี พี หนึ่งนะครับผมได้ถ่ายไปให้เบิ่งกันนะครับ อี พี หนึ่งนะครับ หมดกันหลายนะครับ ได้หลายแล้วครับ คือสิมันเกือบสองโลแล้วครับหมานแล้วหมานแล้วมื้อนี้ นี่ครับ หลายนะครับอยู่ด้านนอกก็หลายนะครับคุณ ต้องทยอยเก็บใส่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามัน มันเป็นหญ้านะครับ บัดหญ้าจังซี่แล้วมัน เอาออกบ่เบิดนะครับบัดนี้ก็เลยปล่อยเลยครับ ไม้นี่ต้องมีอาจจะได้ซ้ำ สองรอบสามรอบนะครับ เพราะเป็นไม้ค่อนข้างใหญ่นะครับ ขยับไปทีละมุมทีละมุมนะครับ เดี๋ยวไว้นะครับเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งไม้นะครับตอนเราขึ้นนะครับ ไปครับไปเอาขึ้นอีกจักรอบหนึ่งนะครับ โอ้หลายแล้วครับ เอาขึ้นเลยแล้วครับ มีตัวใหญ่ครับไม้นี่ ตัวใหญ่แห้งครับไม้นี่ ตอนนี้ลมแห้งครับ ลมบึมๆเลยครับตอนนี้ โอ้เดี๋ยวหลายแห้งครับ เครื่องตะกร้าแล้วครับผม สองถึงสามโลครับ มานแล้วมานแล้วมื้อนี้มานแล้ว ลมแห้งครับลมบึมๆเลย แต่ก็ยังลงเรื่อยๆอยู่นะครับ นะลงมาแล้วครับ ยังโตยังหลายอยู่นะครับ แต่ว่าพีที่มันล่มนะครับตอนนี้ล่มแห้งครับ หลายครับตอนนี้ หมดกะหลายครับ นี่ครับ หลายนะครับ อยู่ในขอบหลายครับ มันเป็นหญ้านะครับ มันบ่ได้เอาผ้ายางมานำครับมื้อนี้ ผ้ายางออกตากนะครับบ่ได้เอาเข้ามานำนะครับลืมลืมนะครับ ถ้ามีผ้ายางนี่มันก็บ่สิบ่ได้เก็บนะครับ แต่ว่าไม้นี่มีแต่ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่งามทั้งนั้นเลยครับ ตัวใหญ่แห้งครับไม้นี่ นี่นะครับ มันมาส่วนมากมันก็สิอยู่ในขอบมันนะครับ เพราะว่า มันเป็นหญ้านะครับ มันก็เลย บ่ค่อยเข้ามานะครับ นั่งหลายอยู่นะครับพี่ มาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเอาไว้นะครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ มาเรื่อยๆอยู่ครับ ครับผมตอนนี้ก็ มันหลายแล้วนะครับ เดี๋ยวเสียวขึ้นอีกนะครับนะครับ ยังหลายอยู่นะครับคุณ แต่ว่ามันล่มแห้งครับ ไม้นี่ตัวใหญ่แห้งครับ ตัวใหญ่กว่าสุไม้ที่ไปเปิดนะครับ เครื่องตะกร้าแล้วครับ สองถึงสามโลนะครับได้แท้ละ ซึ่งผมบ่ได้เปิด เบิดคืนสอดแจ้งคือ ผู้ใดหลายๆคนนะครับของผมเปิดแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ของผมเปิดแค่หนึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ คือตอนนี้ก็ เปิดไปแล้วประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ได้อยู่สองโลสามโลนะครับ ก็ถือว่า หมายยังเด็ดอยู่นะครับ ถ้าเปิดไปคืนสอดแจ้งคือเพิ่นนี่ผมว่า ต้องมีสิบโลแล้วครับ ยังหลายอยู่นะครับพูน พี่ครับ ก็ยังหลายอยู่นะครับพี่ ก็ยังมาเรื่อยๆอยู่ครับ เดี๋ยวไว้นะครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ ตอนเอาขึ้นนะครับ อาจจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ลมมันแห้งนะครับ ลมมันแห้งเลยครับ บึ้มๆเลยครับ แต่ว่าก็ยังมีตัวอยู่นะครับ เอาไว้จะซ้ำมื้ออื่นนะครับ ต้องมาแก้มือนะครับ ต้องมาซ้ำอยู่นะครับ รอบสองนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเอาไว้นะครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่ครับผม ครับผมตอนนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายนะครับที่เอาขึ้นแล้วนะครับ ก็ยังหลายอยู่นะครับทั้งนอกครับ แต่ว่าหั่งสิกลับบ้านแล้วครับผมมันมาไกลเติบนะครับ ก็เลยอยากกลับนะครับ อู้หมานี่มีตัวใหญ่งามครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ส่วนผู้ใดอยากรู้นะครับ ว่าหมายเป็นแบบใดนะครับ ให้เข้าไปเบิ่งใน อี พี หนึ่งนะครับ ซึ่งในไทยแล้วก็บอกไว้นะครับ อันนี้ใช้เวลาแค่สองชั่วโมงนะครับบ่ได้ฮ้องโดนนะครับ สองชั่วโมงนะครับผมบ่ได้ฮ้องโดนคือเพิ่นหมู่เพิ่นนะครับ นี่นะครับ เครื่องกระตานะครับ ถือว่าได้หลายครับมื้อนี้ ไม้แบบนี้นะครับ อาจจะมีสามโลนะครับมื้อนี้ อันนี้ฮ้องแค่แป๊บเดียวนะครับ ได้อยู่ประมาณสักสามกิโลครับ มีตัวใหญ่งามครับไม้นี้ แล้วก็สิได้เก็บของกลับบ้านแล้วครับผมผู้ใดอยากเบิ่งนะครับไม้นะครับ ไม้เป็นแบบใด วิธีเลือกไม้ไม้เป็นแบบใดนะครับ ขอให้เบิ่งใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ่ายแล้วก็บรรยายไว้นะครับ ใน อี พี ที่หนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ผมขอบคุณครับโอ้โหครับของแถมครับ บักใหญ่เลยครับ อยู่ในกระเป๋ากล่องนะครับอื้อถ้าบ่เห็นก่อนนี่มีสิทธิ์นะครับ อันตรายนะครับ นี่ อันนี้บ่ได้เปิดเสียงนะครับ อันนี้บ่ได้เปิดเสียงนะครับ มาแต่ไสนี่ มันยังมีตัวหลายอยู่นะครับ แต่ว่ามันต้องได้กลับนะครับ ลมครับอุ้ย ลมแห้งครับ เดี๋ยวไว้นะครับ อี พี หน้าสิพาไปไสนะครับ สิพาไปหาอีหยังนะครับก็โปรดติดตามไว้นะครับผม